พี่ คิดถึง
เอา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 เลย
คิดถึง
ยกมายกมา
เป็นยังไงบ้างเรา
อ่ะ
โอ้โห
ไปดีไปดี
เจอได้ สวัสดีครับเพื่อนๆอ่า ลูกพี่กลับมาจาก บังกลาเทศนะครับผมไปทำงานที่นู่นมาไปเป็นทหารนั่นแหละ ไปเป็นทหารแบบรับจ้างอะไรพวกนี้แหละประมาณนี้เนาะเออผมก็ไม่เล่าลึกๆเลยฟังมากมายแกกลับมาแกก็ มาหาผมเลยเนาะ กลับไปพักบ้านก่อนแล้วเพิ่งมาหาก็ ให้ให้เงินน้อง เป็นเงินอ่าบังกลาเทศนะครับนี่ อ่าบังกลาเทศนะนี่ พันห้าร้อยตากานะพันห้าร้อยตากา อ่ะ ไม่พันห้าร้อยตากา จะแลกเป็นเงินไทยได้กี่บาทแกบอกว่าเอาไปกินข้าว ก็ขอบคุณพี่มากๆนะขอบคุณจริงๆเลย พี่กรณ์นะ อยู่ตะเวนด้วยกันส่งงานตะเวนด้วยกันแล้วก็แกออกไปถึงเวลาจะต้องทำงานบินไปทำงานต่างประเทศเดี๋ยวแกก็กลับไปปากีสถานอีกมั้งหรือยังไงนี่แหละแกมากลับมาพักสามเดือน ผมจะไปแลกเงินที่ซุปเปอร์ริชนะ พันห้าร้อยตากาเนี่ย จะแลกเป็นเงินไทยได้กี่บาท อ่ะ เดี๋ยวเวลาไปแลกให้ดูให้เห็นเลย ก็พอได้แค่กินข้าวนั่นแหละคงไม่เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าค่าเงินเขาจะ อ่อนกว่าของเรานะของบังกลาเทศเนี่ย โอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะได้ได้กี่บาทขอบคุณพี่กรณ์มากๆนะครับน้องไม่ค่อยมีเงินอยู่ด้วย ตอนนี้ผมก็อยู่ชั้นใต้ดินนะชั้น Airport Rail Link กำลังจะเดินไปแลกเงินที่ซุปเปอร์ริชนะครับผมค่าเงินที่นี่จะ ให้มากกว่าข้างบนนะข้างบนจะให้ rate ให้ rate ถูกกว่าข้างล่างข้างล่างจะให้ rate แพงกว่า โอเค นี่ครับมาแลกเงินที่แฮปปี้ริช นี่เรามี rate ต่างๆด้วยเพียบเลย นี่เดี๋ยวดูซิว่าจะได้กี่บาทนะครับพันห้าร้อยตากา นะครับ แลกตังค์ไหนครับ อ๋อไม่มีครับพอดีพี่ก็ให้ผมมา
อ๋อ อันนี้ อันนี้ไม่มี rate ด้วยค่ะ
ไม่มีเหรอ
ใช่จ้ะ
ไม่ได้เหรอหรือไง
ไม่ได้ ไม่มี rate รับแลก
อ๋อแลกที่ไหนได้อ่ะ เงินบางลาเทศ
ใช่แล้วไม่รับ
ไม่เป็นไร